คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรก็ตามต้องการ โดยไม่สนใคร
เพราะเหตุที่เรา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดทาง
เมื่อไรเธอเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน
เมื่อไรเธอเข้าใจ ได้ไหม คนเดียวช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ถ้าหากว่าเราพูดกัน ก็คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ และคงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็นอย่างนั้น พอจะทำให้กันได้ไหม
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน
เมื่อไรเธอเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เรานั้นเข้าใจกันสักครั้ง ทุกคนไป เมื่อไรจะ เมื่อไร จะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน ใจ เมื่อไร ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม แสนสวยงาม
สวัสดีครับ หลังๆนี่แผ่นตกล่องป่ะครับ
ขอโทษแทนดิวด้วย
ขอโทษแทนแอม
นะครับขอโทษแทนดิวด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องอย่างหนาหูขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนมาก ฮะ ก็เราก็นึกว่าเวลามี feel แล้วคุณก็จะร้องตามอย่างนี้ไง อ๋อเชื่อศิลปินดีมากเป็นคนที่ดีมาก ก็ต่อไปนี้ก็ให้คิดว่า นี่ไม่ใช่ดิวนี่เป็นณเดชน์กำลังร้องเพลงอยู่ขอให้เชื่อตามนี้
โอเคพี่เป็นณเดชน์ใช่ปะ
ใช่
ที่เหลือ แอมเป็นใครก็ได้เพราะหน้าตาก็เข้ากันได้ทุกคนอ่ะ
ลงไปสระผมแต่แอม
พี่จะไล่กันเรื่อยๆ
พี่หวังว่ารีจอยคงจะช่วยอะไรให้เห็นแอมเห็นความจริงได้บ้าง
มันสระผมพี่มันไม่ได้เข้าไปถึงกะโหลกข้างใน cerebellum และ cerebrum
ฟิลิปบ้าอะไรของแกวะ
ไม่รู้
อะไร แฟนคลับแอมพูดอะไรอ่ะ
ไปละไปละ ไปแล้วพี่บ๊ายบาย
จับมือหน่อยได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปรบมือให้แอมหน่อยแล้
สวัสดีครับ
ว